เล่นละครคู่กับนางเอกคนไหนก็ตกเป็นข่าวกุ๊กกิ๊กกันตลอดนะคะ จนถูกมองว่าเป็นหนุ่มเจ้าชู้ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหน้าทะเล้นจากวิกหมอชิตหนุ่มอ๊อฟชนะพล ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็ไม่คิดลบภาพความเจ้าชู้ของตัวเอง แถมยังเห็นว่าเป็นผลดีซะด้วยซ้ำค่ะ
จริงๆ character ผมเป็นแบบนี้มันก็เป็นผลดีนะฮะกับ กับละคร เพราะเวลาเวลามีฉากแบบเนี้ยมีฉากแบบกุ๊กกิ๊กมีฉากแบบหยอกล้อกับนางเอกเนี่ยมันก็ดูน่ารักแล้วดูเป็นธรรมชาติแต่ความไหลลื่นความน่ารักของแต่ละคนเนี่ย มันมีอยู่แล้วในตัวคน ถ้าเอามาปรับใช้ในละครผมว่ามันดูน่ารัก
ส่วนสาวฉัตรปริยฉัตรนางเอกสาวจากละครไทยเกาหลีใต้ฟ้าตะวันเดียว ที่เคยฉายทางโมเดิร์นไนน์ทีวีล่าสุดก็ได้หวนคืนจอแก้วอีกครั้งประกบคู่กับหนุ่มอ๊อฟค่ะ หลังหายหน้าไปจากจอนานร่วมปี ซึ่งไม่ใช่เพราะคิดจะออกจากวงการนะคะ แต่เป็นเพราะมีใบสั่งให้ไปรีดน้ำหนัก ไม่งั้นไม่ได้เป็นนางเอกค่ะ เจ้าตัวก็เลยกัดฟันลดไปได้ถึงเจ็ดกิโลค่ะ
ก็จากละครเรื่องแรกเนาะก็ใต้ฟ้าตะวันเดียวที่ไปถ่ายที่เกาหลีใช่ไหมคะแล้วคืออากาศมันหนาวมากแล้วการทำงานก็หนักมากค่ะก็เรียกได้ว่าบาง บางทีนี่ไม่ได้นอนเลยแล้วก็ทำให้เราแบบ เอ่อถ้าจะสิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยเนี่ยก็คือการเพิ่มพลังก็คือการกินใช่ไหมแล้วตอนนั้นก็คือใส่เสื้อผ้าใหญ่ๆด้วยกลับมาก็เลยแบบอ้วนขึ้นมากค่ะ
ด้านหนุ่มล่ำเอกรังสิโรตก็เผยว่าไหนๆก็เล่นละครบู๊ซะจนคนดูติดภาพพระเอกนักบู๊ไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะลองเป็นผู้กำกับละครบู๊กับเขาดูบ้างค่ะ
ทุกวันนี้ก็ศึกษาอยู่นะครับก็เพิ่งจะเริ่มศึกษาเพื่อเริ่มคุยกับคุณอาฉลองถามวิชาจากคุณอาบ้างเลยเพราะคุณอาเขาก็ผ่านหนังมาก่อนอะไรเงี้ยก็คือเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะทำหรือไม่ทำแต่ว่าตอนนี้เก็บเกี่ยวไปก่อนดีกว่าเพราะอยู่กับตำราเล่มใหญ่คือคุณอาฉลองเนี่ยคือก็เลยคนนี้ก็ถามกล้องถ่ายยังไงอะไรแสงคุณอาทำไมต้องอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็พยายามจะศึกษา
แหมถ้าหนุ่มเอกทำละครบู๊ของตัวเองจริงๆเมื่อไหร่รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนค่ะ เพราะเจ้าตัวทุ่มทุนเล่นจริงเจ็บจริงเต็มที่ค่ะ